อันดับแรกก็จริงๆก็อยากจะมา ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณ แฟนๆทุกคน ขอบคุณเมียงูเขียวทุกคนนะครับ ขอบคุณถึงแฟนคลับของฝั่งผาแดง แฟนคลับทุกๆคนที่ดูผาแดงนางไอ่แล้วกันครับ ต้องบอกว่า ดีใจมากๆที่ทุกคนสนุกกับละครมากๆเลยครับ ดีใจมากๆ แล้วก็ พวกเราเองก็สนุกมากๆที่ได้ทำงานออกมาแบบแล้วหายเหนื่อยมากๆที่ทุกคนตั้งใจดูแล้วทุกคนแบบอินกับละครมากๆ พวกเราอินก่อนแล้ว ตั้งแต่วันที่เราทำงานกันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณจากใจอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ เดี๋ยว รอติดตามผลงานกันต่อไปนะครับผม แล้วก็ส่วน ภาค2เนี่ย ผมก็ภาวนาให้มีครับ แต่จริงๆจบแบบนี้มันก็ควรมีเนาะถูกปะ <laughs> มันก็ควรมีนะใช่ไหม เหมือนมันมาสั้นไปอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็ อธิบายการทำงานหลังบ้านก่อนดีกว่า ซึ่งแบบมีอะไรจะพูดเยอะมากๆเหมือนกันครับ ต้องบอกว่าการทำงานเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ ยากมากๆครับ ยาก ที่สุด ยากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมครับ ในโจทย์ของละครเรื่องนี้มันมีความยากตรงที่ว่า อ่ะถ้าใครถามว่า พระเอกคือใคร ทั้งสองคนครับ จริงๆก็คือทั้งสองคนนั่นแหละ ทั้งผาแดงทั้งพังคีเลยครับ แต่ว่าโจทย์ของเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือ มัน เป็นรักสามเศร้า คำว่ารักสามเศร้าในรูปแบบที่เราตีความกันเนี่ย มันคือความรักที่ เอาจริงๆนะครับ วันนี้พังคีน่าสงสารมากๆ หรือแม้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพังคีน่าสงสารมากๆ เพราะคนที่ อยู่ในตำนานอยู่ในเรื่องทั้งหมดแล้ว คนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่ สมหวังอ่ะ มันคือแบบ
อะไร
อะไรนะ
อะไร
กลัวปะโป๊ะ
โกโป๊งไลฟ์อยู่ไม่ปรึกษา
ใช่ รีบเอามือปิดเลยตกใจ นั่นแหละครับแล้วทีนี้ก็คือแบบ คือถ้าเป็นคือพังคีคืออยู่ในโหมดของคน ที่ไม่สมหวัง แล้วก็ ผาแดงก็คือคนที่ ความรักเขา สมหวังมากกว่า มาเขาเรียกว่ามัน ขวากหนามมันไม่ได้มากเท่า อะไรอย่างนี้ มันก็ย่อมจะต้องเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้าเรามองมุมกลับอะไรเงี้ย ถ้า พังคีเป็นคนที่สมหวังอะ ผาแดงก็น่าสงสารใช้ได้เลยครับ เหมือนกันเพราะมันคือรักสามเศร้ามันคือความรักในรูปแบบที่เป็นรักสามเศร้าอะไรเงี้ยมันเป็นแบบนี้ ซึ่งก็ เข้าอกเข้าใจกันทั้งหมด <laughs> แล้วก็ยากมากๆในการที่จะทำให้ ทุกๆตัวละคร มีมิติ ทุกคนทำงานช่วยกันอย่างเต็มที่มากๆครับผม เจคอบชัดๆ <laughs> ก็มีคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน <laughs> ใช่ก็มีคิดแบบนั้นอยู่เหมือนกัน
เหมือนที่หนูบอกเลยเห็นไหม
คือ มันเป็นกฎอะไรก็ไม่รู้ครับจริงๆผมก็เดินทางมาพร้อมกับคนดูแล้วก็เดินทางมาพร้อมกับ เหมือนเติบโตไปกับตัวละครเติบโตไปกับอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันว่าเอามันเป็นความรู้ใหม่ๆเหมือนกันว่า เออเนาะ คำว่าพระเอกจะไม่ใช่พระเอกเลยถ้า มันไม่มีผู้ร้ายอะ นึกออกไหมครับถ้ามันไม่มีผู้ร้ายมันจะไม่มีพระเอกมันจะมีแค่มนุษย์เท่ากัน แต่เมื่อไหร่ละครที่เป็นความละครไทยอะไรเงี้ยครับเกิดขึ้นเนี่ยมันยังมีคอนเซปต์หรือแม้กระทั่ง ซีรีส์ของประเทศอื่นๆหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันยังมีคอนเซปต์ของความที่แบบว่า คนเนี้ยคู่กับนางเอกก็คือพระเอกนางเอกแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ แล้วใครล่ะ ที่จะทำให้ความเป็นพระเอกของเขาได้ชัดเจนมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ จริงๆแล้วอ่ะอันนี้ก็คือเป็น fact เฉยๆนะแต่ในหลักการของผมรู้สึกว่า เฮ้ยไอคนที่เสียสละให้อีกคนนึงเป็นพระเอกมันก็คือพระเอกอีกแบบนึงไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบว่า ทำงานเท่าๆกัน แบกรับเหมือนกันอะไรเงี้ย
ณจุดนี้ให้คนคุณทนดูเป็นคนตัดสินดีกว่า
ใช่แต่ว่าก็อันนี้คือพี่กำลังเล่าเรื่องการทำงานทางหลังบ้าน ในการทำงานหลังบ้านมันเป็นแบบนี้ไง เป็นวิธีคิดที่ต้องพยายามทำให้ทุกคนแบบ เข้าใจให้ได้มากที่สุดแต่ว่าแล้วก็ purpose ของผมด้วยเป้าหมายของผมเลยอ่ะ คือผมอ่ะ เหมือนที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปแหละว่า ไม่รู้ทำไมผมฟังเรื่องของ พ่อพังคีแล้วผมศึกษาตัวละครตัวนี้แล้วหรือผมศึกษาเรื่องราวนี้แล้วอะผมกลับรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ละครภาพยนตร์หรืออะไรก็ตามที่ผมดูอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่า ผมชอบดูตัวร้ายนะ ผมชอบดูตัวร้ายที่เขาเรียกว่า character ตัวร้ายนะครับ ผมชอบดูเพราะว่าจริงๆผมอยากเข้าใจคนเหล่านี้มากๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามี
ไม่ร้ายบางทีไม่ได้ร้ายเลย
ไม่ เขามันต้องเรียกให้ชัดให้เข้าใจเฉยๆว่า character แบบเนี้ยมันเป็นยังไง ทีเนี้ยพอสุดท้ายแล้วอะก็เลยแบบ ได้มาเจอว่าเอ้ยจริงๆแล้วมัน ก็มนุษย์นี่แหละ มีเหตุผลทุกเรื่อง
โทษนะคะ
เพียงแค่ว่าหน้าที่ของผมคือ หน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้ตัวละคร มีเหตุผล ที่สุด ให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดเป็นมนุษย์ให้มากที่สุด
แสงเบ้าหน้าเลย
ทำไมพังคีถึงต้องตาย ถ้าไม่ตายก็ไม่จบครับ
เพราะว่าเขารักผู้หญิงเขารักไต่คำมากนะ
<laughs> จริงๆ ไม่คือเพราะว่ามันถ้าไม่ตายอ่ะ คืออ่ะ วิธีการคิดแล้วกันว่า ตอนที่ผมเคยเล่าไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้ว่า
อันนี้คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไลฟ์ปลอบใจแฟนๆไลฟ์อธิบายหรือมันคืออะไร
เล่าให้ฟังมาคุยมา
อ๋อ
wrap up มา wrap up มา wrap up ให้ฟังก่อน คือไม่ต้องห่วงหรอกครับ ยังไงคนที่คุณเชียร์ก็หรือว่าตัวละครที่คุณเชียร์อยู่ มันก็คือพระเอกในใจผมในใจพวกคุณเหมือนกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่มันเป็นพระเอกที่ บางคนน่ะเอาง่ายๆบางคนเดินมาเนี่ย มันไม่ต้องมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ที่จะอธิบายว่าเขาเป็นพระเอก แต่ของเราอ่ะมันจะเป็นแบบ1 ถึง 10กว่าจะรู้ว่าเขาเป็นพระเอกเนี่ยเขาซ่อนเอาไว้อยู่ลึกมากเลย <laughs> จะเป็นแบบนั้น อือฮึ นี่ยังไม่ได้อ่านของใครเลยนะผมมานั่งเล่าอยู่ ผิดหวังในความไม่สมหวัง อกหักไม่หาย ถามตรงๆนะ <laughs> อันนี้ถามความรู้สึกกันตรงๆว่า ยังรู้สึก ไม่ได้แบบถูกแก้ไขให้ความเสียใจนั้นมันหายไปถูกไหมครับ รู้สึกว่ายังเสียใจอยู่ถูกไหมครับ เห็นไหมทุกคนเป็นเหมือนกัน พูดตรงใจไหม ใช่ ตัวละครผมก็เสียใจอยู่ <laughs> ตัวละครผมก็ยังเสียใจอยู่ นี่พูดตอนนี้ยังรู้สึกเลย แต่ทำไงได้คือ มันเป็นความเสียใจที่มันค่อนข้างจริงอย่างหนึ่งครับเพราะว่า สุดท้ายแล้ว เวลาเรารักใครสักคนหนึ่งอะ แล้วเราดันทุลังมากๆไปอะ
พ่อ มันกี่ส่วนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ นั่นแหละอธิบายความรู้สึกต่อมันแบบ เพราะว่า ตามเรื่องนะครับตามเรื่องเนี่ยในจุดหนึ่งที่มาถึงจุดสุดท้ายเนี่ยคุณบังไฟอ่ะคุณ
อ๋อขอโทษขอโทษผมชาร์จแบตผมก็ไม่มีที่อยู่
<laughs> เอาสายชาร์จไอ้
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
คือแบบพอมาถึงจุดสุดท้ายอ่ะมานั่งคุยด้วยกันมา นี่คนอยู่หลังบ้านนะครับทีมตัดคลิปผมเอง
อืมไปไป
คือแบบ ในวินาทีสุดท้าย ของละครแล้วอ่ะในช่วงสุดท้ายแล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ เขาทุกข์ใจมากๆแล้วอ่ะ แล้วเราก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วถ้าเราไม่รักเขา เราเห็นแก่ตัวจริงๆอ่ะเราจะไม่ยอมทำสิ่งนี้ เราจะไม่ต้องถอนคำสาปให้ใครเลย แล้วก็จะ สาปแช่งกันต่อไป แต่สุดท้ายพอมันได้เรียนรู้แล้วมันรู้ว่าแบบ ก็ถ้าเรารักเขาก็ต้องให้เขา ไปมีความสุข เราก็ต้องวางลงให้ได้อะไรเงี้ย แล้วก็วาดหวังเอาไว้ว่าชาติหน้าฉันใด ก็ขอให้มันหมดแล้วซึ่งกรรมที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็ มีโอกาสก็ถ้าได้เจอกันอีกก็จะได้แก้ไขก็จะได้มีความสุขกันต่อไปอะไรเงี้ย ทำได้แค่นั้นเอง นะ <laughs> คุณโป่งก็ไปหากล้วยนานเกิน <laughs> พอดี ต้องการกล้วยแบบ
ไม่แต่ชีวิตคนเราจริงๆอ่ะ
อืม
มันชอบเป็นอย่างนี้นะบางครั้งคือแบบ มันก็จะชอบมีจังหวะผิดล็อกผิดร่องผิดรอย
โอ้ย อันเนี้ย ชาติบุญโป่งอ่ะจะบอกเลยว่า มันคือความผู้ชายกับผู้หญิงเลย มีผู้ชาย ไม่น้อยเลย ที่แบบ ถูกผู้หญิงเข้าใจผิด ด้วยความเป็นควายเผือกของผู้ชาย เข้าใจปะ ความเป็นควายเผือกของผู้ชายคือแบบผู้ชายที่ ก็รักอะแต่แบบ แต่กูก็แข็งแข็งอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้อะกูก็ เนี่ยนี่คือทั้งหมดที่กูมีแล้วอะอะไรเงี้ย แต่ผู้หญิงอะมันจะมีความแบบ หวานหวานหน่อยสิใส่ใจหน่อยสิละเอียดหน่อยสิเล็กน้อยหน่อยสิ
ชายแท้เหรอนี่ชายแท้เหรอ ชายแท้เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่คือ
<laughs>
นั่นแหละมันเป็นอย่างนี้ตัวละครมันแบบมันก็เป็นประมาณนั้นแล้วทีนี้มันแบบ มันก็ไม่รู้อ่ะ ผู้หญิงอ่อนไหวง่ายนั่นแหละคือเราอ่ะเข้าใจ ว่า เราเจอบุญโปงเนี่ยเรายังรู้สึกว่า อ่า ก็ไม่แปลกเลยที่ผู้หญิงเขาจะเข้าใจผิดไม่แปลกเลยเพราะว่า มันไม่ได้คิดอะไรแบบละเอียดละออมาก เป็นมนุษย์ผู้ชายที่ไม่ได้เข้าใจมนุษย์ผู้หญิงอะ แต่ก็มีสัญชาตญาณคือมีเมียก็คือมีเมีย แต่ไม่ได้รู้ว่าคือมันไม่ได้เป็นเหมือนแบบ ผู้ชายบางคนที่จะต้องแบบ ที่เขาจะมีความอย่างนี้อยู่เข้าใจเขาเข้าใจอยู่อะไรเงี้ยในตัวละครนั้นอะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบยุค ทั่วไปที่ ผัวเมียทะเลาะกันเพราะว่าหรือเป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันเพราะว่าแบบ ผู้ชายไม่ใส่ใจเลย หรือผู้หญิงบอกว่าผู้ชายแบบ ไม่เห็นมีรู้สึกเลยว่ารัก แต่ผู้ชายบอก ฉันทำงานแทบตายหาเงินหาทองมาเลี้ยงเธอนะหรือว่าไม่ได้เลี้ยงเธอก็ได้ฉันทำงานมาเพื่อเนี่ยเพื่อเรา
เนี่ยชายแท้แล้วชายแท้
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นวิธีคิดของตัวละครเป็นแบบนี้ เออ
ชายแท้ ไม่รักแล้วบุญโป่ง
นั่นแหละ
หนู เด็ดหัวทิ้ง
<laughs> เอาก็มันเป็นคนแบบนั้น
แต่หนูว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะดีกว่าจังหวะมันผิดร่องผิดรอย ผิดล็อก
อืม
เข้าใจผิดไม่เข้าใจกันไปหมดเลย
อืม หนูรักพี่ค่ะ
พี่ก็รักเขาค่ะหนู
อะไรนะอุ้ย อุ้ยนี่เรามานั่งทวงเลยนะ
ไม่ทวงไม่ทวง
มีภาคสองไหมก็เชียร์ให้มีนะครับ
เรตติ้งจะถึงเลขสองตัวไหมล่ะ
อืม พังคีเป็นไงบ้าง คือไอ้สิ่งที่คาใจอ่ะผมว่า แฟนบ้านฝั่งแบบงูเขียวอ่ะที่แบบทุกคนที่เชียร์พังคีอยู่อ่ะน่าจะรู้สึกเหมือนกัน มันจะแบบ แล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงบ้างนะ
เพราะเพิ่งเพียงเพิ่งแค่เจอตาเจอหน้าจ้องตากันเฉยๆใช่ไหมคะตอนจบอะ
ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า พังคีอ่ะไม่ได้มีเวลาที่จะ ปรับความเข้าใจ คือทุกอย่างมันเร็วไปหมดในการที่แบบในละครนะมันเร็วไปหมดที่จะแบบ เข้าใจปล่อยวางเรียนรู้อะไรเงี้ยคือถ้ามันมี time space ให้แบบ ให้เล่าเรื่องพวกเนี้ยหรือแบบค่อยๆแบบ เจือจางแล้วเข้าใจแล้วค่อยปล่อยวางแล้วก็ยอมจริงๆเนี่ย เสียมากกว่าเหตุการณ์ร้ายแรงที่แบบถูกแทงแล้วตายแล้วก็แบบจะตั้งใจมาแล้วนะว่าจะปล่อยวางแล้วก็จะยอมไปเนี่ย มันเป็นเรื่องของแบบ ตอนของละครด้วยครับคือถ้ามันมีเวลาให้อธิบายได้มากกว่านี้ทุกคนจะรู้สึกสบายใจกว่านี้ มันเร็วไปหน่อยในการที่แบบ ชึบ
ถ้ามันมีเวลามากกว่านี้สุดท้ายยังไงอย่างนั้นพังคี ก็ต้องได้กับไอราดาสิ <laughs> ก็จะไม่ทันตายไง
พี่ว่ามันคงไม่ได้อ่ะ
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์
มันคงไม่ได้อ่ะ มันเร็วมันจังหวะมันเร็วอันนี้มันเป็นเรื่องของแบบนี้ครับแต่ว่า นี่แหละ คอยให้น้ำเจ้า มีคนขอให้เบงกล้าม <laughs> พีคค่ะแต่ละตอน คู่มณีลินนะครับ จริง ๆ มีอีกหลายคู่มากครับที่เราอาจจะได้เจอกันในภาค2ครับ
พ่อแม่ของพิชยะคือใครอ่ะ
พ่อแม่พิชยะเหรอ
เป็นลุงแสนเมืองเปล่า
เออว่ะลุงแสนเมืองกลับมาเป็นพ่อเราเนี่ย
<laughs> เป็นลุงแสนเมืองเปล่า
เป็นไปได้นะ